โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเราไม่ขอจีบเขามาอีกเพื่อที่จะมาสังกัดของ
โอ้ยอันนี้ของรักของหวงเขา ครับเดี๋ยวช่างเอกก็เป็นเพื่อนรักผมก็รู้จักกันกับ
<laughs> ค่ะ
พี่ไขรู้จักเนี่ยเป็นคนในทีมงานนี่แหละครับเป็นคนเลี้ยงควายในจังหวัดขอนแก่นค่อนข้างสนิทกันเขาก็เลยมาฝาก
อืม อืม อย่างนี้เราไม่จีบจีบในท้องของเขาอะคะ
มีคนให้เขาเยอะแหละ
อ๋อเหรอ
หลังจากที่โพสต์ว่าท้องเนี่ยมีคนให้เขาค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างสูงมากแล้ว
โอ้โห ก็
เราก็เลยไม่กล้า
โอ้แต่คอเขาใหญ่มากเลยนะคะคุณหมอเนี่ย
ครับ ด้วยเขาเป็นสายเลือดของเพชรอุดรด้วยเป็นสายเลือดของปู่เบิ้ม
อืม สวยอ่ะ
ซึ่งสายนี้เป็นสาย มีความความใหญ่มีกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ คุณหมอคะนี่ก็เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราใช่ไหมคะหรือ
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มช่างเอก
ช่างเอกแล้วเราเพิ่งนำเข้ามาเหรอ
ช่างเอกมาฝากผสมครับ
อ๋อ
มาฝากผสมเจ้าซันที่ฟาร์มเรา
อ๋อตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
ครับ ชื่อชื่อน้องมะลิครับตัวเมียนะครับ
น้องมะลิ อืม
โครงสร้างใหญ่มันตัวผู้
ใช่โครงสร้างเขาใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้คือเขาได้มีการผสมพันธุ์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ผสมไปแล้วครับท้องและตรวจท้องเรียบร้อยอุลตราซาวด์ท้องนะครับ
อ๋อติดเรียบร้อย
ครับหกสิบวันพอดีวันนี้ครับ
โอ้ โอ้แม่นมากเลยตัวเขาใหญ่มากเลยนะคะอันนี้คือเขามาฝากเลี้ยงหรือว่า
ในหกสิบวัน มาฝากผสมแล้วก็เลี้ยงด้วย
โอ้เดี๋ยวเขาก็เอากลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เราก็คิดอ่าราคามิตรภาพไหมคะร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบถ้ามาตัวเดียวแบบนี้ร้อยห้าสิบถ้ามาเป็นแม่ลูกมาก็สองร้อย
ค่ะ อ๋อสองร้อย
ครับ
โหตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเราไม่ขอจีบเขามาอีกเพื่อที่จะมาสังกัดของ
โอ้ยอันนี้ของรักของหวงเขา ครับเดี๋ยวช่างเอกก็เป็นเพื่อนรักผมก็รู้จักกันกับ
<laughs> ค่ะ
พี่ไขรู้จักเนี่ยเป็นคนในทีมงานนี่แหละครับเป็นคนเลี้ยงควายในจังหวัดขอนแก่นค่อนข้างสนิทกันเขาก็เลยมาฝาก
อืม อืม อย่างนี้เราไม่จีบจีบในท้องของเขาอะคะ
มีคนให้เขาเยอะแหละ
อ๋อเหรอ
หลังจากที่โพสต์ว่าท้องเนี่ยมีคนให้เขาค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างสูงมากแล้ว
โอ้โห ก็
เราก็เลยไม่กล้า
ใช่เพราะว่าราคาสูงมากแล้ว สูงตามราคาแม่เขาหรือเปล่าคะเนี่ยเพราะว่าแม่
น่าน่าจะครับน่าจะ
แม่เขาค่อนข้างที่จะสูงใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้คือแบบว่าลำตัวเขายาวเนาะ
ครับ
ยาวแข้งขาเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในท้องนี่คือมีคนจองไปแล้วเรียบร้อย
ลำตัวยาว มีคนโทรมาจองแต่ยังยังเจ้าของเขายังไม่ตกลงราคา
อืมราคานี่คุณแม่นี่ไม่อยากจะเอ่ยถึงนะคะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแบบเนาะ แรงเหมือนกันอะไรอย่างนี้เพราะว่าสังเกตง่ายๆราคาควายควายดูควายของเขานะคะไม่ธรรมดาตัวใหญ่มากเท้าใหญ่มากเลยแข้งขาใหญ่หน้าตาของเขาสวยมากเลยตั้งแต่เขามาฝากเลี้ยงอย่างเงี้ยหลายวันอย่างเงี้ยเราก็คิดราคามาตรฐานของเราไปตามมาตรฐานของฟาร์มไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ ถูกถูกต้องครับ
วันละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคุณจะอยู่กี่วันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ใช่ครับ แต่ส่วนมากก็ตรวจท้องผ่านก็กลับมา
โอ้แล้วอย่างเงี้ยมีการอ่าถ้าถ้าเขาไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการแบบเหมาจ่ายไหมคะแบบว่า
ส่วน อ่าไม่ไม่ครับถ้าไม่ท้องเองเนี่ยทางหมอที่ฟาร์มทางผมเองก็จะ ก็จะดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
อ่าอุลตราซาวด์ดู ดูระบบสืบพันธุ์
อืม
แล้วก็ถาม เจ้าของ
ค่ะ
ควายเจ้าของสัตว์ว่าจะทำการรักษาไหมขั้นตอนอย่างนู้นอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะคุยกันอีกรอบหนึ่ง
เอาคือคุณหมอจะมีการตรวจว่าทำไมถึงไม่มีการติดสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้หาสาเหตุสาเหตุของเขาว่า
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทำไมไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในการที่เรารู้สาเหตุอย่างเงี้ยเราต้องถามเจ้าของควายด้วยใช่ไหมคะว่าว่าเจ้าของควายโอเคจะให้เรารักษาไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ ครับ
ที่คุณแม่ถามคือมีเห็นบางที่คือบางที่อาจจะสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเหมาเป็นรายเดือนอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราจะคิดอย่างนั้นไหมคะหรือว่า
อ่าพูดถึง
หรือว่าเป็นวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องวันละร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
คือเราจะให้คนคนเลี้ยง
อื
คนเลี้ยงที่ฟาร์มเราสามคนเขาก็จะแบ่งกันเพราะว่าเขาเป็นต้องเป็นคนเป็นตัดหญ้าไงครับเขาเป็นคนเอาเอาอาหารให้
ม ค่ะ อ่า เท่ากับวันร้อยห้าสิบนี่ก็ก็ไม่ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเดือนหนึ่ง
หญ้าก็กินแพงโกล่าอ่าอาบน้ำด้วย
เออ
อาหารข้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
โหดูแลตั้งแต่
ก็ก็เหมือนควายเราเลย
ดูแลตั้งแต่ศีรษะยันเท้าเลยนะคะคือเราดูทุกอย่างดูดูทั้งลำตัวดูทั้งอะไรดูการดูแลของที่นี่
ใช่ใช่ครับ ครับ
ง่ายๆมากเลยคือแบบว่าเราดูแลเหมือนเหมือนกันกับของ
เหมือนกันกับของเรา
ควายเหมือนควายของฟาร์มเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โหดูความยาวของเขานะคะสังเกตง่ายมากคุณดูอย่างนี้คุณแม่เตี้ยไปเลยอะดูความยาวของเขาแบบโอ้โห สวยจริงเลยอะ ในท้องคุณหมอบอกว่าราคาจับต้องไม่ได้แล้ว <laughs> คุณแม่ไม่อยากเอ่ยถึงจับต้องไม่ได้นี่น่าจะฟาดไปเกือบเจ็ดหลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นเจ้าของเขาก็รัก
ประมาณประมาณนั้น รักด้วยโอ้โห
รักมากก็เลยไม่
ใส่เจ้าซันติดไปแล้วด้วยไม่ธรรมดาเจ้าซันก็ใหญ่แล้วมาเจอแม่ที่ใหญ่ไปอีกอยากรู้จังเลยว่า
ใช่ครับ มะลิเนี่ยเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน กับแม่สาย
อ๋อ
เพชรอุดร
โอ้โห
ซึ่งเขา ได้กล้ามเนื้อมาแล้ว
อ่า
ความสูงเขาก็มีมาแล้ว
สายพันธุ์นี้โหสายพันธุ์นี้ดีต้องแบบดีจริงๆเนาะถึงจะให้แบบว่าส่งมาแบบอย่างเงี้ยค่ะคือสายพันธุ์ที่ดีเพื่อที่จะได้โครงสร้างที่ดีด้วยอย่างได้ทั้งเบิ้มได้ทั้งเพชรอุดรคือได้ได้ทั้งโครงสร้างได้ทั้งกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ครับเรามาใส่เจ้าซัน
อ่า
ซึ่งเป็นสายทองสุก
ค่ะโอ้โห
ครับ
พระเจ้าใหญ่ไปอีกนะคะคือ
ทุกคนก็รอดูผลงาน
อยากเห็นเหมือนกัน
ครับ
รออีกประมาณเก้าเดือน
<laughs> สายสายสายทองสุกกับสายปู่เบิ้ม
<laughs> ก็ ทองสุกก็ไม่ธรรมดานะสายดั้งเดิมมากเลยอะค่ะ
สายดั้งเดิม เบิ้มก็เป็นลูกของปู่เบิ้มก็สายดั้งเดิม
โอ้โห สุดยอดเลยอยากเห็นจริงๆนะว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ รออีกเก้าเดือนจะได้เห็นตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ ขนาดแม่ของเขายังยาวขนาดนี้แล้วอะแล้วมาใส่เจ้าซันอีก
ครับ
โอ้โหมะลิ ทั้งทำไม่ธรรมดาจริงๆเลยอะค่ะ เป็นเพื่อนแล้วอย่างคุณเอกก็ช่างเอกนี่คือเป็นเพื่อนของคุณหมอเพื่อนสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนรักกัน
อืม
แกก็เป็นคนใต้มาทำงานที่อีสาน
อ่า
ผมก็ไปดูแลควายที่ฟาร์มให้ก็เลยสนิทกันเป็นเพื่อนกันครับ
อื มดีจังเลยค่ะ อย่างนี้เราได้ควายของช่างเอกมาอยู่ที่ฟาร์มเราเยอะไหมคะณปัจจุบันนี้
ช่างเอกก็แบ่งให้เพื่อนอีกคนนึงเหมือนกันที่ฟาร์มที่ตัวต่อฟาร์มที่อำเภอชื่นชม
ค่ะ
ที่จังหวัดมหาสารคาม
อืม
ก็อยู่นั่นประมาณสี่ห้าแม่
อืม
ก็จะมีแม่ของมาวินมีแม่ของมะลิ
อืม
ก็อยู่นั่นครับ
อืม
ก็แกแกก็จะแบ่งให้เพื่อนรัก ไปเลี้ยงด้วย
อืม
แกก็เก็บไว้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้แกก็งานค่อนข้างเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาดูก็เลยฝาก
เอ้คุณแม่ถามอีกครั้งหนึ่งนะคะคืออย่างอย่างในการเปิดที่เรารับเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะคือเรารับเลี้ยงอ่าของคนอื่นด้วยไหมคะหรือว่า
ด้วยด้วยครับ <laughs> ด้วยไม่
ทั่วทุกภาคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้เรากำลังพยายามที่จะทำทำคอก
อ๋อ ค่ะ
เพื่อรับฝากอยู่
อืม
คือควายเราก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันก็ มันก็ไม่มีที่อยู่แต่พวกเรื่องอาหารพืชอาหารสัตว์เรื่องอะไรเนี่ยเราค่อนข้างโอเคแล้วฟาร์มเรารองรับได้ควายถึงร้อยตัวแล้วก็มีอาหารตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหาเรื่องเรื่องคอกเนี่ยนะครับ
อืม
ประมาณสักสี่ห้าเดือนคงจะเปิดให้พี่น้องเกษตรกรได้นำ แม่พันธุ์มาฝากแบบเต็มรูปแบบแล้ว
ก็คืออย่างนี้ทั่วทุกภาคทั่วทุกที่คือสามารถมาได้แต่ก่อนที่เข้ามาคือเราต้องมีการตรวจ
ได้ครับได้
ทุกอย่างอ๋อ
ใช่ใช่มาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะมีการตรวจ
ค่ะ
ตรวจเรื่องระบบสืบพันธุ์ตรวจเรื่องโรคแท้งติดต่อโรคพาหะ
ค่ะ อื
ที่จะสู่สัตว์ตัวอื่นอ่าครับ
ม อืม อย่างนี้ในในการที่เขามาฝากกับเราอย่างเงี้ยคือเขาอ่าเราจะผสมจริงเจ้าซันให้เลยใช่ไหมคะหรือว่าผสมน้ำเชื้อคะคุณหมอหรือว่า
อ่าผสมส่วนส่วนมากที่เขามาฝากเขาจะผสมจริง
อืม
แต่ว่าเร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 าต้องรู้ก่อนว่าแม่พันธุ์ตัวนั้นนะปลอดโรคจริงนะ
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์จริงนะ
ค่ะ
เราถึงจะให้พ่อพันธุ์เราเราทำการผสม
อ๋ออย่างนี้ก็ถ้าสร้างความมั่นใจให้ทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
คนที่มาฝากเลี้ยงด้วยเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
มาตรฐานดีมากเลยนะคะอย่างนี้คือมีการจัดระเบียบที่ดีมาตรฐานก็ ไปกว่าครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ใช่ใช่ครับ
สามารถคือมีการจัดการที่ดีอะไรพี่มองว่ามีการจัดการที่ดีอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดคือเหมือนตามเดินตาม
ง่าย
step ที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะฟาร์มนี้คือมีการจัดการที่ดี วางแผนตามระบบเชื่องทุกตัวใช่ไหมพี่แกบ
ครับ ครับผม
<laughs> ชอบพี่แกบมากเลยอ่ะเอ้ยนะคะพี่แกบเป็นคนแบบว่าดูแลโอ้แต่คอเขาใหญ่มากเลยนะคะคุณหมอเนี่ย
ครับ แล้วเขาเป็นสายเลือดของเพชรอุดรด้วยเป็นสายเลือดของปู่เบิ้ม
อืม สวยอ่ะ
ซึ่งสายนี้เป็นสายความใหญ่มีกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็เลยตอบโจทย์ของคนอีสานได้
ทุกอย่าง ใช่เพราะว่าแต่แต่พี่มองว่าคนอีสานนี่ตอนนี้คือเขาต้องการที่จะเน้นโครงสร้าง
อีสานชอบควายใหญ่ ใช่ครับเพราะว่าควายอีสานเนี่ยจะกล้ามเนื้อดีอยู่แล้ว
ค่ะ
กล้ามกล้ามเนื้อค่อนข้างดี
ค่ะ
แต่ว่าจะขาดที่โครงสร้างนี่แหละ
อืม
เราก็เลยเล็งเห็นเจ้าซันเล็งเห็นสายทองสุกปังแปดริ้วพวกนี้มามาปรับเปลี่ยน
เท่ากับว่าคุณหมอนี่เป็นจุดประกายเปลี่ยนสายพันธุ์ของโซนภาคอีสานเลยไหมคะเนี่ยรู้ว่า
ก็ก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับก็ก็มีหลายหลายคนที่เขามองมองมองเห็นในจุดนี้
อืมเพราะว่าส่วนมากควายอีสานที่พี่มองคือตอนนี้คือเขาจะเน้นหาโครงสร้างที่แบบใหญ่คือปรับเพื่อที่จะมาพัฒนากับสายพันธุ์ของอีสานคือโครงสร้างนะควายนะอีสานตอนนี้คือโครงสร้างเขายังเล็กอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วอย่างเงี้ยคุณหมออยากจะแนะนำชาวบ้านเกษตรกรอย่างไรบ้างคะในการที่จะมาปรับเปลี่ยนสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคืออยากให้คุณหมอฝากแนวคิด แนวคิดให้กับชาวบ้านนะ
ต้องดูจุดจุดจุดด้อยของของแม่พันธุ์ของเราก่อนว่าเรามีจุดด้อยตัวไหนตัวเล็กแต่กินเก่งนะ
ค่ะ
แต่กล้ามเนื้อดีนะเราก็ต้องใส่พ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ๆไว้
อื
อ่า โครงสร้างใหญ่ๆก็จะทำให้ได้ราคาดีขึ้น
ค่ะ
อ่าครับ
อืม คืออย่างอ่าควายร้อยสามสิบอย่างเงี้ยค่ะ ร้อยสามสิบอัพอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะหาพ่อพันธุ์สายพันธุ์ยังไงมาใส่หรือว่ายังไง
เจ้าซันเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของ แม่ควายรูปร่างเล็กได้ค่อนข้างดี
อ่า ค่ะ
อ่าลูกจะเห็นหลายๆตัวในพื้นที่ที่ที่เราทำการผสมไว้เนี่ยครับ เจ้าซันไม่ค่อยได้มีโอกาสที่ได้ผสมตัวใหญ่ๆแบบนี้มากนัก
อืมอืม
ในพื้นที่เราก็จะผสมร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบห้าอะไรพวกนี้แต่ลูกค่อนข้างที่จะโอเคครับ ราคาค่อนข้างดี
อื
ตอบโจทย์ได้ทั้งกล้ามเนื้อที่ดีความสูง
ม ก็คือเปรียบว่าเจ้าซานี่คือสามารถแก้ได้หลายจุด
ดี ใช่
ทั้งโครงสร้างทั้ง
ทั้งกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อความหนาของเขาด้วยอะไรด้วยคือ
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่คุณแม่เห็นแล้วนะคะเจ้าซันนี่คือตัวใหญ่จริงคือหลังแบบตัวใหญ่มากคือกล้ามเนื้อของเขาได้โครงสร้างได้
ครับ ครับ
มันก็ตอบโจทย์กับโซนทางภาคนี้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าอ่าโซนอ่าควายทางภาคนี้ค่อนข้างที่จะอ่ายังเล็กหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับใช่ครับ ครับ มันก็มีมันก็มีพ่อพันธุ์ที่หลายตัวที่มีจุดเด่นแต่ละแต่ละตัวนะแต่ว่าต้องเอ่อเกษตรกรเองหรือตัวเราเองต้องต้องต้องมองถึงว่าแม่พันธุ์เราขาดจุดไหนส่วนมากเนี่ยเกษตรกรจะตามตามกันไอพ่อนี้ดีพ่อนั้นดีก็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 ผสมไปแต่เราไม่ได้มองว่าจุดด้อยของแม่พันธุ์เราจริงๆคืออะไรมันมันก็จะพัฒนาได้ค่อนข้างช้า
ค่ะ อ่า ใช่แต่
ช้ากว่าคนอื่นที่เขามีความเข้าใจว่าควายเราเนี่ยขาดสูงนะเราเอาสูงใส่ก่อนกล้ามเนื้อแล้วค่อยเอาตัวอื่นมาใส่อะไรเนี่ยมันมันมันจะเร็วไงครับ
อื
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไอ้ควายเรามีความกล้ามเนื้อดีแล้ว
ม
จะใส่พ่อที่กล้ามเนื้อดีอีกมันก็ไม่ได้สูงสักทีใช่ไหมล่ะครับ
อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าเกษตรกรจะต้องคุณจะต้องมีความรู้ของคุณด้วยว่าควายของคุณอ่าขาดอะไรไปอะไรอย่างนี้
อ่าและ ใช่ใช่ใช่แต่ละพ่อพันธุ์มีจุดดีจุดเด่น
อืม
ต่างกันมีหลายตัวครับ
อย่างเช่นแม่พันธุ์ร้อยสามสิบกว่าเรามาต้องการปรับความสูงก็สามารถเอาเจ้าซันใส่ได้
ใช่ใช่
เจ้าซันให้ความสูงได้แต่ถ้าเราต้องการปรับพวกหลังพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราก็ต้องหาอีกแบบหนึ่งว่าเรา
ครับ อืม ใช่ ใช่ครับ
หาพ่อพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อที่จะปรับทางด้านหลังด้านหน้าหน้าตาของเขาเขาอะไรอย่างนี้เพราะว่าแต่ละตัวมันแตกต่างกันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
เจ้าซันนี่กะอะไรคะถึงได้มาน้องทองทองทิพย์อะค่ะ
อ่าแม่เขาเป็นเป็นลูกของเพิ่มโชค
ยังอยู่ที่นี่ไหมคะคุณแม่เขา
อ่าก็ก็แบ่งแบ่งให้เฮียเลิศที่สกลไป
อืมคือแบ่งๆกันไป
ครับ ครับ
แม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆนะคะคือ ดี เอ็น เอ นี่คือออกมาทางพ่อค่อนข้างที่จะ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างน้อยก็หน้าตาแล้วนะคะหน้าตามาทางพ่อลำตัวโครงสร้างของเขา
ใช่ครับ
นี่นะคะคือไม่ธรรมดา
ขาใหญ่
ขาใหญ่จริงๆขาใหญ่จริงๆแล้วความสูงของเขาได้ด้วยนะคะเนี่ยคือ
ครับอายุสิบห้าเดือนก็
คือเท่ากับว่าเจ้าซันนี่คือสามารถแก้ได้หลายๆจุดเลยสิคะสำหรับ
ใช่ครับเรื่องเรื่องหลังเรื่องความสูง
ค่ะ
ครับเรื่องหน้าตา